คนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งในยุคของนายกอนุทินชาญวีรกูลแน่นอนค่ะ ซึ่งผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จะได้รับสิทธิ์ในลักษณะ top up ค่ะ อย่างเช่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้สิทธิ์300 บาท รัฐบาลจะเติมเงินเพิ่มให้กับคุณอีก 700 บาท แปลว่าคุณจะมีเงินใช้ทั้งหมด 1,000 บาท และอย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าโครงการคนละครึ่งในรัฐบาลของคุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยจะให้สิทธิ์กับคนที่อยู่ในระบบภาษีค่ะ ซึ่งคนที่อยู่ในระบบภาษีเนี่ยจะได้สิทธิ์ 60 40 นะคะ คือรัฐออกให้ 60% ส่วนเราจ่ายเอง 40% การอยู่ในระบบภาษีนี่ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเสียภาษีนะ คือหมายถึงว่าเอาตัวเองเข้าไปแสดงตัวว่าเราได้ทำการยื่นเสียภาษีแล้ว ถ้าเกิดรายได้เราไม่ถึงก็ไม่ต้องจ่ายภาษีนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้จะมีจำนวนคนคร่าวๆคือ 11 ล้านคนค่ะ ตอนนี้นะคะ งบพร้อม ระบบพร้อม พูดถึงระบบเนี่ยถ้าเกิดใครที่เคยใช้โครงการคนละครึ่งตั้งแต่สมัยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานต่อได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยใช้ก็สามารถลงทะเบียนได้ค่ะ ผ่าน 2 ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกคือเว็บไซต์ www.konlakrung.com อีกหนึ่งช่องทางคือในแอปเป๋าตังค่ะ ซึ่งในแอปเป๋าตังเนี่ยนะคะ คุณจะต้องเติมเงินเข้าไปก่อนนะ ต้องไปผูกกับ G Wallet อะค่ะ ซึ่งมันเป็นกระเป๋าเงินในแอปเป๋าตังเนี่ยแหละ ส่วนใครที่กังวลว่าฉันไม่มีสมาร์ทโฟน ฉันจะเข้าโครงการคนละครึ่งได้ไหม ไม่ต้องกังวลค่ะ เขามีในระบบออฟไลน์ให้ด้วย แต่ทั้งหมดนี้ยังไม่ final จนกว่าจะมีการแถลงนโยบายออกมานะคะ ซึ่งเขาแง้มๆออกมาว่าการใช้งานเนี่ยไม่แตกต่างจากเดิม แต่ว่าอาจจะมีลูกเล่นเพิ่มเติมมาให้ รอเลยค่ะ ประชาชนพร้อมมาก ไหนใครพร้อมบ้าง คอมเมนต์ให้อ่านหน่อยได้ไหมคะ